วันที่ 14 ตุลาคม 2564 เวลา 13 นาฬิกา 30 นาที ที่ห้องรับรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายไมเคิล ฮีธ อุปทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย พร้อมคณะเข้าเยี่ยมคารวะ นายประจญ ปรัชญ์สกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อหารือความร่วมมือในด้านต่างๆ กับจังหวัดเชียงใหม่ ได้แก่ การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 การป้องกันการแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 และความคืบหน้าในการก่อสร้างสถานกงสุลใหญ่สหรัฐอเมริกา ภายหลังเสร็จสิ้นการหารือ นายไมเคิล ฮีธ ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า ในวันนี้ได้พูดคุยกับผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และภาคส่วนที่เกี่ยวข้องถึงแผนงานของจังหวัดเชียงใหม่ ในการเปิดจังหวัดอีกครั้งตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งสิ่งที่สำคัญคือการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด-19 ให้อยู่ในขอบเขตที่จำกัด ทั้งนี้ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา รัฐบาลสหรัฐได้บริจาควัคซีน mRNA ให้แก่ประเทศไทยแล้วจำนวน 1.5 ล้านโดส และในเดือนหน้าคาดว่าจะมีการบริจาคเข้ามาอีก 1 ล้านโดส ขณะที่แนวโน้มการติดเชื้อภาพรวมในประเทศไทย ก็พบว่ามีจำนวนลดลง ซึ่งสอดคล้องกับการที่ประเทศไทยได้นำเข้าวัคซีนชนิดไฟเซอร์มาใช้จำนวน 30 ล้านโดส ในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมองว่ารัฐบาลไทยกำลังดำเนินการอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องที่นำวัคซีน mRNA เข้ามาในช่วงเวลานี้ ซึ่งจะทำให้การควบคุมนั้นอยู่ภายใต้ขอบเขตที่จำกัดได้